สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรี แน่นอนค่ะเจอหน้าลูกแก้วนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆ และรถเข้าใหม่ที่บอยรถบ้านสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง ที่บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ฟังก์ชันให้มาเต็มที่สุดในตระกูล เอส ยู วี เลยก็ว่าได้ วันนี้พบกับคันนี้ค่ะ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus โฟร์ Wheel Drive ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ เป็นตัวท็อปสุดของ Everest เลยนะคะ มีซันรูฟมาให้เรานั่นเองสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับใครที่กำลังหารุ่นนี้ตัวนี้นะคะ ตัวท็อปอยู่ก็อยากให้เข้ามาดูเจ้าคันนี้ที่บอยรถบ้านก่อนนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยแก้วบอกได้เลยว่าสวยกริบมากๆรถบ้านแท้นะคะ ประกันชั้นหนึ่งนะคะมีจนถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ พฤศจิกายนของสิ้นปีนี้เลยนะคะ ในส่วนของพรบภาษีก็หมดสิ้นปีเช่นเดียวกันค่ะ มีกุญแจมาให้นะคะ ครบ สอง ดอกเลยค่ะ ในส่วนของเอกสารต่างๆนะคะ มีครบรถบ้านแท้ ใครสนใจเจ้าคันนี้ก็สามารถเข้ามาดูได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ความสวยงามของเจ้าคันนี้กันดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวถังนะคะ ก็จะมาในสีดำนะคะ ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะของ Everest เลยนะคะ ก็คือเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สาม ชั้นนะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยค่ะ โดยส่วนด้านหน้านะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ หก จุดค่ะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีระบบ Parking Assist มาให้เราด้วยค่ะ ก็คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ มีปุ่มกดด้านในนะคะ ใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยค่ะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็เป็นแม็กสี two-tone นะคะ สวยงามมากทำให้เจ้าคันนี้เนี่ยหล่อขึ้นมากๆเลยค่ะ ด้านข้างคันนี้นะคะ มีเพจนะคะ บ่งบอกสัญลักษณ์มาให้นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น bi-turbo นั่นเองค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ แล้วก็สำหรับพละกำลังคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลยค่ะ บอกเลยว่าเหลือเฟือสำหรับการใช้งานมากๆนะคะ โหมด โฟร์ Wheel Drive ของเขานะคะ ก็มีมาให้เต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเขานะคะ ลงห้วยนะคะ พื้นที่ขรุขระลงพื้นทรายนะคะ ต่างๆ ต้องการการลุยที่ใช้พละกำลังเยอะๆสำหรับเจ้าคันนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะในส่วนของไฟนะคะ ไฟเลี้ยวของเขาก็จะอยู่ที่บริเวณกระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างก็จะปรับไฟฟ้านะคะ มีโหมดมาให้ก็คือมี Blind Spot Monitor มาให้ค่ะ มองในมุมอับสายตานั่นเองนะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ด้านข้างของเจ้าคันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถที่ค่อนข้างมีความสูงนิดนึงนะคะ เขาก็จะเสริมราวบันไดด้านล่างมาให้เราค่ะ มือจับประตูก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็สามารถปลดล็อกและล็อกรถได้ที่มือจับประตูเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆ ด้านหลังนะคะ เขาจะตกแต่งแถบโครเมียมมานะคะ พร้อมกับปั๊มคำว่า Everest มาด้วยนะคะ ไฟหลังของเขาก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้นะคะ แล้วก็มี Parking Sensor มาให้ถึง สี่ จุดเลย อย่างที่แก้วบอกไปว่าสำหรับคันนี้เนี่ยก็มีให้รอบคันเลยนั่นเอง ความพิเศษของคันนี้นะคะ ฝากระโปรงท้ายของเขานะคะ สามารถเปิดได้ถึง สาม จุดด้วยกันนะคะ จะเปิดที่มือจับประตูเปิดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดที่ในรถที่รีโมทก็ได้ และอีกหนึ่งอย่างนะคะ เขามี kick sensor มาให้ก็คือการเตะเพื่อที่จะเปิดนั่นเองค่ะ เขาจะมีเซ็นเซอร์นะคะ อยู่บริเวณด้านขวาของเขานะคะ เมื่อเราเตะเท้าเข้าไปนะคะ เซ็นเซอร์ตรวจจับเราก็สามารถเปิดประตูด้านหลังได้แบบง่ายมากๆเลย อันนี้คือแก้วบอกเลยนะคะ ว่าใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าของเขานะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ถือของพลุงพลังต้องการที่จะเก็บของด้านในนะคะ เมื่อเปิดเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ ความสะดวกสบายอีกหนึ่งอย่างคือเบาะแถวหลังของเขานะคะ ที่เป็นเบาะแถวที่สาม เขาสามารถพับได้แบบไฟฟ้าค่ะ โดยปุ่มการใช้งานนะคะ จะอยู่บริเวณด้านขวานะคะ ตัว L แล้วก็ตัว R ตรงนี้ก็คือฝั่งด้านขวาและด้านซ้ายนั่นเองค่ะ เราสามารถกดนะคะ เข้าไปแล้วก็พับได้แบบนี้เลยง่ายมากๆนะคะ โดยส่วนนี้เนี่ยใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ ในส่วนนี้ support เราได้ดีมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะแก้วก็อยู่ภายในห้องโดยสารของคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์เป็นอันดับแรกก่อนเลยนะคะ เลขไมล์ที่แก้วบอกไปนะคะ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นพร้อมๆกับแก้วตอนนี้เลย ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เขาแสดงผลมีมาตรวัดมาให้นะคะ แล้วก็มีดิจิตอลมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าจอ ซึ่งการควบคุมของเราเนี่ยสามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัย multifunction ของเราเลยค่ะ โดยปุ่มชุดควบคุมนะคะ สามารถควบคุมได้ที่หน้าปัดเรือนไมล์ด้วยนะคะ แล้วก็ควบคุมที่หน้าจอระบบสัมผัสของเราตรงนี้ได้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เขามี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ ชุดควบคุมก็จะอยู่บริเวณด้านขวานะคะ ฝั่งชุดควบคุมด้านล่างนั่นเองค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ ในส่วนคันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะถามถึงเรื่อง Pedal Shift ใช่ไหมคะสำหรับ Pedal Shift ด้านหลังเนี่ยเขาจะย้ายมาอยู่ไว้ที่หัวเกียร์ตรงนี้นะคะ ซึ่งมีบวกลบนะคะ สามารถชิปเกียร์ได้จากหัวเกียร์ตรงนี้เลยค่ะขึ้นมานะคะ ในส่วนของระบบเครื่องเสียงของเขากันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะ มีเนวิมาให้ด้วยนะคะ ก็คือแผนที่นำทางนั่นเองนะคะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ทัชสกรีนใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Audio นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี เชื่อมต่อได้นะคะ แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยมีลูกเล่นให้หลายอย่างมากค่ะ เราสามารถที่จะปรับแอร์ได้ที่หน้าจอด้วยนะคะ ซึ่งแอร์ของคันนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาค่ะ เราสามารถปรับไม่ให้เท่ากันได้นะคะ ซึ่งสำหรับคันนี้เนี่ยก็สามารถกดออโต้ได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะเมนูก็จะมี phone นะคะ ก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ Apple CarPlay Android เชื่อมต่อได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอคันนี้ใช้งานได้สัมผัสได้ปกติเลยค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ ชุดควบคุมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดควบคุมที่เป็นปุ่มกดนั่นเองค่ะ เราสามารถสัมผัสได้ที่หน้าจอหรือว่าจะมาใช้ปุ่มชุดควบคุมตรงนี้ก็ได้นะคะ สามารถกดได้ใช้งานได้นะคะ ทั้งในส่วนของการปรับระบบเครื่องเสียงหรือว่าแอร์ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ต่างๆ ได้ง่ายมาก ช่องเชื่อมต่อจะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ มาที่เกียร์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ และอย่างที่แก้วบอกไปว่าเราสามารถบวกลบได้ที่หัวเกียร์เลย คันนี้นะคะก็เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ โหมด โฟร์ wheel นะคะ จะอยู่บริเวณด้านข้างเกียร์นะคะ เราสามารถหมุนปรับใช้ตามสถานการณ์ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็มี traction control มาให้นะคะ Diff Lock นะคะ สี่คูณสี่ Low มีมาให้ครบเลย แล้วก็มี parking sensor มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของ parking assist นะคะ หรือว่าระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ปุ่มนี้ก็สามารถกดใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อเรากดใช้งานนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลแบบนี้นะคะ คู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ สามารถอ่านได้เลยค่ะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ก็ยังเป็นเบรกมือแบบนี้อยู่นะคะ ดึงใช้งานได้ปกติค่ะ แล้วก็มีหลุมวางแก้วน้ำมาให้เราสองช่องนะคะ แล้วก็มีที่วางแขนด้านหลังมาให้นะคะ ช่องด้านในค่อนข้างที่จะใหญ่ใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ในส่วนของเจ้าคันนี้นะคะ เบาะคู่หน้าของเขานะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ซึ่งเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันเลยนะคะ เบาะสภาพดีไม่มีฉีกขาดชำรุดเสียหายเลยค่ะ ทั้งเบาะคู่หน้าแล้วก็เบาะด้านหลังเลยสำหรับเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลมาดีมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยถุงลมนิรภัยนะคะ มีถึง เจ็ด ตำแหน่งด้วยกันค่ะทำงานควบคู่กับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ในฟังก์ชันคันนี้เนี่ยมีระบบเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะคะ ระบบเตือนลมยางนะคะ ระบบเตือนการออกนอกเลนของเรานะคะ ต่างๆ คันนี้ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เข้ากล้องมองหลังให้ดูหน่อยนะคะ ว่าใช้งานได้ปกตินะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ อาร์ นะคะ นี่เลย เขาจะมีทั้งเส้นกะระยะนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ บริเวณรูปด้านขวานะคะ ของมุมจอตรงนี้นะคะ เราสามารถมองได้เลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ คู่มือนะคะ สมุดรับประกันก็ยังมีติดรถอยู่นะคะ ยังห่อซองพลาสติกมาอย่างดีมากๆเลยค่ะ สมุดรับประกันก็ยังมีติดรถมาให้อยู่นะคะ ใครที่สนใจสำหรับ Everest คันนี้นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับ ทดลองห้องเครื่องได้ที่บอยรถบ้านเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Everest ตัวท็อปสุดคันนี้นะคะ ที่แก้วบอกไปตอนต้นว่าเขามีซันรูฟมาให้เรานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ แก้วเปิดม่านนะคะ ที่เป็นแบบทึบนะคะ ออกให้ทุกคนดู ตอนนี้เราก็จะเปิดเป็นกระจกด้านบนนะคะ เพื่อรับลมนะคะ ใช้งานได้ปกติในระบบไฟฟ้าของเจ้าคันนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเปิดได้กว้างมากๆนะคะ เราสามารถที่จะเปิดเวลาเราไปเที่ยวนะคะ ไปทะเลหรือว่าเราไป เที่ยวต่างๆ ตั้งแคมป์อะไรแบบนี้ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยมีแอร์มาให้รอบคันเลย เราสามารถปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ ได้ที่คอนโซลกลางด้านหลังเลยนะคะ ซึ่งสามารถปรับได้ทั้งแรงลมแล้วก็อุณหภูมิเลยค่ะ คนที่นั่งด้านหลังนะคะ อาจจะร้อนนะคะ ก็สามารถที่จะเร่งแอร์ให้เย็นขึ้นได้นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ ที่บอกเลยว่าฟังก์ชันมาเต็มตัวท็อปสุดนะคะ ระบบความปลอดภัยคันนี้เนี่ยให้มาครบมากๆ ใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถมาดูได้ที่บอยรถบ้านเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องเจ้าคันนี้นะคะ อย่างที่แก้วบอกข้อมูลไปตอนต้นนะคะ อันนี้แก้วก็จะให้ดูในส่วนของห้องเครื่องว่าเป็นห้องเครื่องเดิมนะคะ แผ่นกันความร้อนเนี่ยยังอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของคานด้านหน้าคานด้านข้างนะคะ หมุดรอยอาร์คต่างๆนะคะ หรือว่าน็อตที่ฝากระโปรงสำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์มากๆนะคะ รถไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ไม่เคยผ่านการดัดแปลงโครงสร้างของตัวรถแน่นอนสำหรับ Everest คันนี้นะคะ เน้นนะคะสำหรับ Ford Everest เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว Titanium Plus ขับ สี่ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กุญแจครบ สอง ดอกนะคะ มีประกันชั้นหนึ่งนะคะ ภาษีพรบยังอยู่ครบเลย ลูกค้าถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาดูและทดลองขับได้ที่บอยรถบ้านทุกสาขาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ข่าวสารดีๆ ที่ทางทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ